สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ำวันอังคารที่ 25 มีนาคม 68 นะครับ คลิปนี้จะเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ ซึ่งสูตรจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ แนวทางของสูตรเขาจะเข้ามา 3 งวดนะครับ เป็นเลข จับคู่นะครับ เข้างวด 50 54 แล้วก็ 32 นะครับ ซึ่งแนวทางของสูตรลุงยาจะตั้งให้ดูทั้ง 3 งวดเลยนะครับ จะใช้รางวัลที่ 1 กับเลขท้าย 2 ตัวล่างตั้งก็คือ 558700 แล้วก็ 51 นะครับ นะครับ งวดนี้นะครับท่านผู้ชม 558700 แล้วก็ 51 5 5 8 7 0 0 แล้วก็ 2 ตัวล่าง 51 นะครับ สำหรับแนวทางจะจับ จะเป็นจับคู่นะครับท่านผู้ชม เป็น4คู่นะครับ ก็คือรางวัลที่ 1 จะได้ 3 คู่แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวล่างอีก 1 คู่นะครับ ก็จะเอามาตั้งนะครับ 55 5 5 8 7 แล้วก็ 00 แล้วก็ 51 นะครับ เสร็จแล้วมาบวกทั้ง 4 ชุดนะครับ บวกรวมกันบวกไม่ต้องทดนะครับ7บวก5เป็น 12บวก1เป็น 13แล้วแถวนี้ 5 กับ 5 เป็น 10บวก8เป็น 18ผลลัพธ์ที่เลข 83 นะครับ เสร็จแล้วเอาเลข 00 มาตั้งใหม่นะครับท่านผู้ชม 0 แถวนี้นะครับ เอา 00 มาตั้ง 00 แล้วก็ แถวนี้นะครับ 51ก็คือเอา 2 ตัวบนกับ 2 ตัวล่างมาตั้งใหม่นะครับ แล้วก็เอาผลลัพธ์ 83 มาบวก 83 นะครับ 83 เอามาบวกกันนะครับท่านผู้ชมผลลัพธ์ตัวนี้นะครับ 83 00 แถวนี้แล้วก็ 51 แถวนี้นะครับ แล้วก็บวกกันในแถวนะครับแถวนี้บวกกันได้เลข 3 แถวนี้ได้เลข 8ผลลัพธ์ที่ 83 ก่อนนะครับ แล้วแถวนี้บวกกันได้เลข 4ได้เลข 13ได้ผลลัพธ์ที่ 83 กับ 34 นะครับ เอา 83 กับ 34 มาตั้งใหม่นะครับ เพื่อจะบวกกัน 83 นะครับ 83แล้วก็ 34 ท่านผู้ชมจะงงไหมเอ่ย <laughs> นะครับก็คือ ชุดแรกใช้รางวัลที่ 1 กับเลขท้าย 2 ตัวจับเป็น 4 คู่นะครับ เอามาตั้ง 4 คู่แล้วก็บวกกันไม่ต้องทดนะครับ ได้ 83เสร็จแล้วเอา 83 มาบวกกับ 2 ตัวบน 00 นะครับ ได้เลข 83แล้วก็เอา 83 ตัวนี้นะครับมาบวกกับเลข 2 ตัวล่างได้เลข 34เอาผลลัพธ์ทั้ง2ชุดนี้นะครับ มาตั้งใหม่ 83 กับ 34 นะครับ บวกกันได้เลข 11 ได้เลข 7 ผลลัพธ์ที่เลข 17 นะครับ เราจะลดแต้มที่ 17 นะครับ ลดแต้มจากเลข 1 นะครับ ลดแต้มเหลือเลข 0 เหลือเลข 9 ลดแต้มมา 2 ครั้งนะครับ เลข 7 ลดแต้มเหลือเลข 6 เหลือเลข 5เราก็จะได้2ตัวล่างในชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ในชุดนี้ แต่ว่าเราเด่นไว้ที่เลข 0 นะครับ เป็นตัวตั้งเลย ไม่ได้วางหลักนะครับ ก็คือเราเด่นไว้ที่เลข 0 06 09 05 ประมาณนี้นะครับ 06 05 แล้วก็ 09อันนี้คือชุดเด่นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีตัวกันก็คือ 69 65 ตัวกันนะครับ 69 65 69 65 แล้วก็ 95 นะครับ สามชุดล่างนี้เป็นตัวกันนะครับ แต่ว่าเราเด่นไว้ที่เลข 0 นะครับ เด่นไว้ที่เลข 0 3 ชุดกลับตัวด้วยนะครับ เราทำงวด 51ทำงวด 51 นะครับ มาออกงวดนี้ 377 แล้วก็ 50 ล่างนะครับ 377 แล้วก็ 50 ล่าง นะครับ ถูกชุดนี้นะครับท่านผู้ชม 5005 นะครับ ก็คือต้องกลับตัวนะครับ เพราะว่าจุดนี้ยังไม่ได้วางตำแหน่งเข้าเลข 5 ตัวนี้นะครับ อันนี้คืองวดที่ 1 นะครับท่านผู้ชม สูตรงวดที่ 1 สูตรงวดที่ 1 นะครับ ก็คือเพิ่งมางวดนี้เป็นงวดแรกถ้าทำย้อนจะไม่มานะครับมาดูงวดที่ 2งวดที่ 2 นะครับ งวดที่ 2 ใช้ 8 4 7 3 7 7 ตั้ง 8 4 7 3 7 7 ตั้ง2ตัวล่าง 50 นะครับ จับเป็น 3 ชุด 1 2 4 ชุดนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเอา 8 4 ลงมา 8 4 7 3 7 7 แล้วก็ 50 นะครับมาบวกกัน อันนี้คือ <laughs> บวกกันหลายชุดหน่อยนะครับท่านผู้ชม อาจจะงงสักนิดนึงนะครับ ได้ 14 นะครับแถวนี้ ไม่ต้องทดนะครับท่านผู้ชม 8 กับ 7 เป็น 15 บวกกับ 5 เป็น 20 27 นะครับ ใช่ไหมเอ่ย8 กับ 7 เป็น 15 บวกกับ 5 เป็น 20 บวก 7 เป็น 27 ผลลัพธ์ที่เลข 74 นะครับ เราก็เอา 74 มาบวก บวกกับ 77 นะครับ 77 77 ชุดนี้นะครับท่านผู้ชมเอามาบวกกับ 74แล้วก็ 50 50 2 ตัวล่างนะครับเอามาบวกกับ 74 บวกกันนะครับได้เลข11ได้เลข4อันนี้ได้เลข4ได้เลข12ผลลัพธ์ที่เลข41กับ24นะครับ เอา41มาตั้งใหม่41นะครับแล้วก็24 24เอามาบวกกันนะครับได้เลข5ได้เลข6ผลลัพธ์ที่เลข6กับเลข5นะครับ6 5เลข6ลดแต้มเหลือเลข5เหลือเลข4นะครับเลข5ลดแต้มเหลือเลข4เหลือเลข3เราก็จะได้3 4 5 6นะ3 4 5นะครับท่านผู้ชม แต่เราเด่นไว้ที่เลข5เด่นไว้ที่เลข5ตัวนี้นะครับ ไม่พอเขียน <laughs> นะครับแล้วก็จับ5 4 5 3 5 4นะครับ5 3 5 3 5 4 5 3แล้วก็จะมีตัวการ4 4 4 3นะครับ4 4 4 3 4 4 4 3หมดแล้วนะครับ เราทำงวด50ทำงวด50มาออกงวดนี้นะครับ8 9 4แล้วก็54ออก8 9 4 8 9 4 2ตัว54นะครับ ถูกเลข54ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ถูกเลข4ตัวนี้ใกล้ๆนะครับ เลข44กับ43นี่เป็นตัวการนะครับแต่ว่าเราเด่นไว้ที่เลข54กับ53 2ตัว งวดที่2นะครับท่านผู้ชมมาดูงวดที่3นะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะครับ8 1 8 8 9 4ตั้ง8 1 8 8 9 4ตั้งนะครับ2ตัวล่าง5 4จะเป็น4ชุดนะครับท่านผู้ชม8 1 8 8 9 4แล้วก็5 4นะครับ บวกกัน4บวก4เป็น8 8 2 16 17นะครับ ไม่ต้องทดนะครับท่านผู้ชม8 2 16 16กับ5เป็น21บวก9เป็น30ผลลัพธ์ที่เลข07นะครับ เอา07มาตั้ง07ตั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยเลข94บวก2ตัวบนนะครับแล้วก็เอา07มาตั้งอีกตัวหนึ่ง แล้วก็บวกด้วย2ตัวล่างนะครับ54บวกได้11ได้เลข5นะครับอันนี้ได้เลข1ได้เลข9ผลลัพธ์ที่เลข91กับ51นะครับ ก็เอาเลข91มาตั้งใหม่91นะครับแล้วก็51 51มาบวกกันนะครับได้เลข2ได้เลข4ผลลัพธ์ที่เลข42นะครับ เลข4ลดแต้มเหลือเลข3เหลือเลข2เลข2ลดแต้มเหลือเลข1เลข0นะครับ เราเด่นไปที่เลข3จุดนี้นะครับท่านผู้ชมจุดเด่น <laughs> แล้วก็จำแล้วก็31 32 30นะครับ31 30 32นะครับ3ชุดนี้ก็คือชุดที่เด่นที่สุดนะครับแล้วก็จะมีการ12 12ตัวกัน10แล้วก็1แล้วก็20นะครับ เราจะเด่นไว้ที่ ชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คือเด่นไว้ที่เลข3นั่นเองนะครับ งวดที่แล้วออก5 6 3แล้วก็32ล่าง5 6 3แล้วก็ล่าง32นะครับ ถูกตัวนี้นะครับ32ถูกเลข2ตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้งวดที่3นะครับท่านผู้ชมงวดที่3เข้ามา3งวดละ2ตัวล่างนะครับมาดูงวดนี้นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่1เมษายนนะครับ ใช้7 5 7 5 6 3ตั้ง7 5 7 7 5 7 5 6 3 5 6 3นะครับ2ตัวล่าง32นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะเขียนตัวเล็กหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพ<laughs> ราะว่าเวลาเราขยายออกมาจะไม่เต็มจอนะครับ75 75แล้วก็75นะครับ แล้วก็63แล้วก็32บวกกันนะครับท่านผู้ชม ขีดเส้นหน่อยนะครับ บวกกัน ได้เลข10 15นะครับ5กับ5เป็น10 13 14 15แถวนี้7บวก3เป็น10 7บวก6เป็น13ได้23นะครับ ผลลัพธ์ที่เลข35นะครับ ก็เอาเลข35มาตั้งนะครับท่านผู้ชมเอาเลข35มาตั้งตรงนี้ เลข35นะครับ35ตัวนี้นะครับแล้วก็เอา63มาบวก แล้วก็เอา35มาตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับ35แล้วก็เอา32มาบวก นะครับ ยังไงดีเอ่ย <laughs> 63ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม63ตัวนี้32นะครับ บวกกันนะครับ บวกกัน 5บวก3เป็น8 6บวก3ได้เลข9นะครับแล้วก็3บวก3เป็น6 5บวก2เป็นเลข7ผลลัพธ์ที่เลข98กับ67นะครับ เดี๋ยวลุงยาทำต่อมาข้างล่างดีกว่านะครับท่านผู้ชมถ้าเขียนตรงนี้ จะไม่เต็มจอนะครับก็เอา98 98นะครับแล้วก็67ผลลัพธ์ที่2แถวนี้นะครับท่านผู้ชม98กับ67เอามาบวกกัน ได้เลข15นะครับอันนี้ได้เลข15เลข5 2ตัวเลยนะครับ แล้วก็ลดแต้มนะครับท่านผู้ชม5ลดแต้มเหลือเลข4เหลือเลข3 5ลดแต้มเหลือเลข4เหลือเลข3นะครับ เท่ากับว่าเราได้เลข3กับเลข4นะครับ เด่นไว้ที่เลข4นะครับสูตรนี้ เผื่อมานะครับท่านผู้ชมสูตรนี้ <laughs> ถือว่า น่าจะใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วก็จับ4 3 4 4นะครับ4 4แล้วก็4 3นะครับ2ตัว4 4 4 3แล้วก็กัน กัน3 3 4 4 4 3กัน3 3 1ตัวนะครับท่านผู้ชมกัน3 3นะครับ ทีนี้ในสูตรเก่ามีเลข6เลข7นะครับท่านผู้ชมเลข6กับเลข7แต่ว่าตรงนี้มีเลข5ด้วยนะครับตรงนี้มีเลข5งวดก่อนที่ออก32ตรงนี้มีเลข2นะครับตรงนี้มีเลข2สามารถจะมา32จุดนี้ได้ แล้วก็งวดที่ออก54 54นะครับแล้วก็ตรงนี้มี5ด้วยนะครับตรงนี้มี5 5 4ตรงนี้มี5ด้วย แล้วก็งวดที่ออก50ตรงนี้มี7ตรงนี้มี7ไม่มานะครับเพิ่งมาจุดนี้ เลข5จุดนี้เลข2อาจจะมาจุดนี้4 5การ4 5อีกตัวนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือตัวกันนะครับ4 5 4 5กับ4 5จะจับ4 6อีกตัวหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเลข6เด่นนะครับเลข6เอาแค่นี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมเอา4ชุดนะครับ เอา4ชุดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยสรุปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยสรุป เผื่อมาสูตรนี้นะครับ นะครับ งวดวันที่ 1 1/04/68 นะครับ สูตรงวดที่ 4 นะครับ สูตรงวดที่ 4 นะครับ ล่าง ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีนะครับสำหรับเลขล่างชุดนี้ก็จะได้ 44 43 33 แล้วก็ 45 นะครับ เด่นไว้ 2 ตัวนะครับท่านผู้ชมเด่นเลข44 กับ 43 เด่นไว้ 2 ตัวนะครับ ลุงยาวงไว้ 2 ตัวก็คือเด่น 4 43 กับ 44 2 ตัวนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมลุงยา สวัสดีครับ